สื่อต่างๆก็อยากรู้เรื่องราวชีวิตของน้องก๊อตลูกชายของคุณบูบูนะครับแล้วก็หลายรายการนะครับทั้งคุณชนิษฐาและก็น้องก๊อตเนี่ยก็ไปออกรายการเมื่อวานรายการถามตรงๆกับคุณจอมขวัญก็ได้พูดคุยแล้วก็อยากรู้เรื่องราวชีวิตของน้องก๊อตแล้วก็คุณชนิษฐา
ค่ะ
ภรรยาเก่าของคุณบูบูนะครับเมื่อวานนี้นะครับก็ มีการเปิดเผยจากภรรยาเก่าเนี่ยนะฮะบอกว่าได้เลิกรากับคุณบูบูอดีตสามีมาเป็นเวลาสิบเจ็ดปีแล้วขณะที่น้องก๊อตอายุได้สามเดือนโดยบูบูบอกว่าจะไปทำงานหาเลี้ยงครอบครัวแต่ไม่เคยกลับมาอีกเลยนะครับตนก็เลยตัดสินใจแต่งงานแล้วก็มีครอบครัวใหม่เหมือนกันต่อมาได้พบบูบูอีกครั้งที่ถนนข้าวสารเพราะว่าแต่ก่อนคุณบูบูเขาเปิดร้าน
ร้านเสื้อผ้าที่ข้าวสารค่ะ
เสื้อผ้าใช่ไหมที่ข้าวสารนะฮะก็ อดีตภรรยาเนี่ยก็บอกว่าลูกชายเนี่ยเพิ่งจะเดินได้นะบูบูซึ่งบูบูก็ได้เพียงแต่รับฟังแต่ต่อมาน้องก๊อตเนี่ยก็โตขึ้นเรื่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆได้เข้าเรียนแล้วก็โรงเรียนต้องการลายเซ็นของบูบูก็เลยเดินทางไปพบกับคุณบูบูอีกครั้งเท่ากับพบสองครั้งหลังจากที่บูบูเกิดออกมานะครับ
ค่ะ
หนึ่งก็ยืนรอขอลายเซ็นนั้น ตั้งแต่สองทุ่ม สามทุ่ม สี่ทุ่ม แล้วเขาก็นัดว่าให้ไปรออีกฟากหนึ่งเดี๋ยวจะไปเซ็นให้ แค่หนึ่งลายเซ็น กำธรโพน้ำคำต้องรอถึงสามชั่วโมง
นะครับแล้วก็ยังเล่าต่อนะครับว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยน้าของน้องก๊อตก็ได้ไปพบบูบูโดยบังเอิญในรายการของสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่งซึ่งนายบูบูเนี่ยได้ส่งผู้จัดการส่วนตัวมาเจรจาเพราะกลัวจะเป็นข่าวเรื่องที่เคยมีครอบครัวมาก่อนแล้วโดยตกลงให้เงินช่วยเหลือน้องก๊อตเดือนละ สามพัน บาทซึ่งการที่ออกมาพบสื่อในครั้งนี้นะครับก็ออกมายืนยันแหละฮะว่าไม่ได้มีเจตนาไม่ได้มีเหตุไม่ได้มีผลที่จะทำลายชื่อเสียงของบูบูครับ
หนึ่งไม่ได้มาขอเงินบู้เพื่อตัวเอง
อืม
ไม่ได้มาขอเงินบู้สักบาทหนึ่งในการที่เออบู้หนึ่งไม่พอนะหนึ่งมีหนี้สินเพราะว่าหนึ่งแต่งงานใหม่ไปแล้วบู้แต่งงานไปแล้วทุกคนมีชีวิตของเขา
อืม ค่ะ
ส่วนตรงนี้คือที่ลูกเขาอยากเรียกร้องเขาแค่อยากมีการศึกษามีชีวิตที่ดีกว่าคือมันหนูคิดว่ามันไม่ผิดอะค่ะ
อืม
อืมนะครับแล้วก็เล่าที่มาที่ไปเหตุการณ์ที่ทำให้น้องก๊อตน้อยใจ
อืมค่ะ
นะครับ คือน้องก๊อตเนี่ยเล่าให้ฟังกับคุณจอมขวัญแบบนี้บอกว่าเมื่อวันเกิดอายุครบสิบเจ็ดปีช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยได้ทักข้อความไปใน Facebook ไปหาพ่อขอให้พ่อครับ ไม่ได้เรียกพ่อนะขอให้อวยพรวันเกิดให้หน่อย
อืมค่ะ
นะฮะซึ่งคุณบูบูใช้คำเรียกแทนตัวน้องก๊อตว่าเด็กชายและบอกว่า ขอให้มีความสุขเด็กชายที่กำลังโตขึ้นเรื่อยๆพูดทำนองนี้นะครับแต่ต่อมานะครับน้องก๊อตเนี่ยก็
ค่ะ
เฟซไปหาพ่ออีกครั้งช่วงประมาณมีนา
อืม
นะครับอยากจะคุยตอนนั้นบอกว่าอยากจะคุยนะครับแต่ปรากฏว่าเฟซไปเนี่ยปรากฏ
ค่ะ
Facebook ถูกบล็อก
ค่ะ
จึงติดต่อแอดมินแฟนเพจแหม่มโพธิ์ดำบอกว่าอยากเจอหน้าพ่อสักครั้งหนึ่งและอยากให้พ่อช่วยแบ่งเบาภาระแม่บ้างเนื่องจากมีหนี้สินแต่หากไม่ช่วยก็ไม่ว่าอะไรเพราะแท้จริงแล้วเพียงต้องการพบและสวมกอดผู้เป็นพ่อเท่านั้นฟังเสียงของน้องก๊อตกันนะครับ
ตอนนี้นะครับสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดคือเจอกับพ่อครับ และได้คุยกันปรับความเข้าใจกัน คุยว่าทำไมมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้มันเป็นเพราะอะไรเราจะได้ทำให้เขาเนี่ย แบบถูกถูกต้องนะครับ และจะได้ไม่มีคนไปต่อว่าอีก ทำให้เขาถูกต้องเราก็เข้าใจกันจะได้ไม่ต้องมาแบบ ทะเลาะกันนะครับแบบนี้มันก็เสียหายทั้งสองฝ่าย
อืมนะครับซึ่งหลังจากนั้นนะครับ คุณชนิษฐาเนี่ยก็เปิดใจกับไทยรัฐทีวีเสร็จก็ได้ติดต่อไปยังผู้ที่อ้างตัวว่าเป็นผู้จัดการส่วนตัวของบูบูบอกว่าอนุญาตให้น้องก๊อตพบกับบูบูเพียงลำพัง
ค่ะ
นะครับห้ามคุณชนิษฐาเนี่ยเข้าพบและการติดต่อต้องผ่านผู้จัดการส่วนตัวเท่านั้นนะครับห้ามติดต่อผ่านบูบูโดยตรงนะครับคุณผู้ชมส่งไลน์หน้าจอเข้ามาบอกว่าเข้าใจคุณหนึ่งนะดิฉันก็เลิกกับแฟนมาตั้งแต่
ค่ะ
ยี่สิบห้า ปีแล้วนะครับแล้วก็ไม่เคยเจอกันอีกเลยนะฮะขอให้ทุกฝ่ายนะเข้มแข็งนะครับ
อืม ใช่ค่ะ แล้วส่วนของการพบกันครั้งนี้ก็ขอให้การพูดคุยเป็นไปได้ด้วยดี
อืม
ต้องการพบพ่อเท่านั้น
สิ่งหนึ่งที่น้องก๊อตอยากได้มากๆนะเท่าที่ฟังจากเสียงสัมภาษณ์และทุกๆสื่อที่ถามน้องก๊อตคือขอกอดพ่อสักครั้งหนึ่ง
ค่ะ
พูดแบบนี้ตลอดนะ
อายุสิบเจ็ด ปีแล้ว
เออนะครับ